จบวิศวกรรมไฟฟ้ามา จะไปเรียนต่ออะไรได้บ้างทำงานอะไรได้บ้าง มีเงินเดือนอย่างไรบ้าง ไปทำงานเกี่ยวกับอะไรได้บ้าง เข้าไปทำงานองค์กรอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมชื่ออดิศักดิ์บรรพตนะครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นวิศวกรนะครับดำรงตำแหน่งเป็น Senior Die Casting Manager ครับ อยู่ในโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถพลังงานรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครครับ และนอกจากนี้ผมยังเป็นที่ปรึกษานะครับ เป็นวิทยากรนะครับ ตามองค์กรทั่วๆไปอีกด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ให้ช่อง YouTube Die Casting and Engineering Knowledge Sharing ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ความรู้ดีๆ นะครับ ที่ผมจะนำลงมาแชร์ในช่อง YouTube Die Casting and Engineering Knowledge Sharing นะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับโดยทั่วไปแล้วนะครับ ตามองค์กรทั่วๆไปหรือตามโรงงาน อุตสาหกรรมทั่วไปครับ ในแต่ละแห่งหรือแต่ละสถานที่นะครับ ก็จะมีวิศวกรประจำอยู่ในองค์กรต่างๆ ที่แตกต่างกันไป มีหลากหลายตำแหน่งนะครับ มีหลากหลายหน้าที่การทำงานนะครับ และก็มีจำนวนมากจะจะมีจำนวนมากหรือจำนวนน้อยก็ขึ้นอยู่กับความโตหรือความใหญ่โตนะครับขององค์กรนั้นๆนะครับ ซึ่ง วิศวกรในแต่ละตำแหน่งหรือว่าวิศวกรในแต่ละสถานที่แต่ละองค์กรก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กรจะกำหนดขึ้นมานะครับ และก็ยังมีน้องๆหลายๆคนนะครับ ที่เกิดความสงสัยนะครับว่าเราจะเรียน วิศวกรรมสาขานี้นะครับ จบมาแล้วจะได้ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ หรือเรียนไปแล้วนะครับ มีประโยชน์อย่างไร เอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะครับ มีเงินเดือนเท่าไหร่ ต้องไปทำงานอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ประสบการณ์และความรู้ดีๆนะครับ มาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าหรือ Electrical Engineering นั่นเองนะครับ ยังไงเพื่อนๆถ้าอยากรู้ว่าจบวิศวกรรมไฟฟ้ามา จะไปเรียนต่ออะไรได้บ้างทำงานอะไรได้บ้าง มีเงินเดือนอย่างไรบ้าง ไปทำงานเกี่ยวกับอะไรได้บ้าง เข้าไปทำงานองค์กรอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าหรือ Electrical Engineering Electricity หรือไฟฟ้าเกิดขึ้นครั้งแรกในทศวรรษที่ สิบเจ็ด โดยวิศวกรไฟฟ้าคนแรก ชื่อวิลเลียม กิลเบิร์ต ที่มีผลงานเด่นคือเกี่ยวกับประจุไฟฟ้าสถิต และการแยกความแตกต่างระหว่างอำนาจแม่เหล็กและไฟฟ้าสถิต นอกจากนี้เขายังเป็นคนคิดค้นคำว่า Electricity หรือไฟฟ้าขึ้นมาเป็นคนแรกของโลก หลังจากที่มีการคิดค้นทฤษฎีไฟฟ้าสถิตขึ้นมาก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่ม ทฤษฎีไฟฟ้าของยุคใหม่ขึ้นมาเช่นกัน โดยผลงานของเบนจามินแฟรงกินที่ทำการทดลองเก็บประจุไฟฟ้าจากเมฆโดยการชักว่าวผ่านเมฆเพื่อพิสูจน์ว่าฟ้าผ่านั้นเป็นกระแสไฟฟ้าในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง และหลังจากนั้นก็มีนักวิทยาศาสตร์คิดค้นทฤษฎีไฟฟ้าขึ้นมาอีกมากมายจนถึงเท่าทุกวันนี้ ประวัติของวิศวกรรมไฟฟ้าในประเทศ Thai นั้น เริ่มต้นที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คณะเริ่มเปิดสอนหลักสูตรปริญญาบัณฑิตภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า ได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิล็อกกี้เฟลเลอร์ โดยทางมูลนิธิได้ส่งดอกเตอร์ชาลเอมสันเกลวัต ชาวสวีเดน ซึ่งได้รับปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา มาช่วยจัดหลักสูตรการสอนและเป็นหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า ไปด้วยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งต่อมามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน ก็ได้ทำการเปิดสอนหลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้าตามมาเช่นกัน และต่อมาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ก็ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนหลักสูตรระดับปริญญาเอกเป็นแห่งแรกของประเทศ Thai วิศวกรรมไฟฟ้าหรือ Electrical Engineering นั้น เป็นสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีและการประยุกต์ใช้ไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า การออกแบบและการวิเคราะห์ระบบไฟฟ้า วงจรไฟฟ้า การรับส่งข้อมูลในรูปสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า การควบคุมระบบอัตโนมัติ และเทคโนโลยีสารกึ่งตัวนำทั้งในระดับขนาดไมโครเมตร และนาโนเมตร และยังเรียนเกี่ยวกับวิธีการแปรผันพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดให้นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การวิเคราะห์และออกแบบระบบการผลิต ระบบส่งจ่าย ระบบจำหน่ายไฟฟ้าไปยังพื้นที่ใช้งานได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย วิศวกรรมการส่องสว่าง วิศวกรรมไฟฟ้าแรงสูง วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์กำลัง วิศวกรรมระบบควบคุม ระบบเครื่องมือวัด การวัดและกรรมวิธีทางอุตสาหกรรม ระบบไฟฟ้ากำลัง และเทคโนโลยีการป้องกัน เครื่องกลไฟฟ้า การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การประยุกต์ใช้ไมโครโปรเซสเซอร์ เทคนิคทางดิจิทัล และระบบเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า ตลอดจนศึกษาทางด้านการออกแบบระบบไฟฟ้า และการประเมินราคาอีกด้วย วิศวกรรมไฟฟ้าหรือ Electrical Engineering นั้นสามารถแบ่งแยกออกเป็นสาขาย่อยได้มากมายหลากหลายสาขา แต่ผมจะขออนุญาตพูดถึงเฉพาะที่นิยมในประเทศ Thai หรือในบ้านเราเท่านั้นนะครับ หากมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่มีข้อมูลที่ต้องการจะแชร์เพิ่มเติมก็รบกวนคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สาขาแรกที่แยกย่อยออกมาจากวิศวกรรมไฟฟ้านั่นก็คือ สาขาไฟฟ้ากำลัง เป็นสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการการผลิต การออกแบบ การวางวงจร การแปรรูป ระบบแรงดันไฟฟ้าต่ำไปจนถึงแรงดันไฟฟ้าสูง และการส่งถ่ายพลังงานไฟฟ้าไปยังผู้ใช้งาน หรือผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัย แหล่งธุรกิจและโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้น นอกจากนี้ยังต้องทำการศึกษาเกี่ยวกับหลักเศรษฐศาสตร์ของกำลังไฟฟ้าอีกด้วย รวมถึงการคำนวณวิเคราะห์ประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าในรูปแบบการค้าอีกด้วย วิชาหลักๆก็จะมี เช่น เครื่องกลไฟฟ้า วิศวกรรมไฟฟ้าแรงสูง ระบบไฟฟ้ากำลังเป็นต้น สาขาถัดไปนั่นก็คือ สาขาไฟฟ้าระบบควบคุม เป็นสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับการวิเคราะห์ และการออกแบบระบบควบคุมและเครื่องมือวัด หรือที่เรียกกันว่าระบบอัตโนมัติ นั่นเอง เช่น ระบบสายพานลำเลียงในโรงงานอุตสาหกรรม ระบบหุ่นยนต์ ระบบการจัดการคอมพิวเตอร์ เครื่องจักรกล อุปกรณ์ควบคุมต่างๆ เช่น ควบคุมความเย็น ควบคุมระดับ ควบคุมความเร็วเป็นต้น สาขาไฟฟ้าระบบควบคุมยังแบ่งสาขาย่อยไปได้อีก เช่น ระบบควบคุมและการวัด ระบบหุ่นยนต์ ระบบ เอ ไอ และการควบคุมอัตโนมัติในงานอุตสาหกรรมเป็นต้น วิชาหลักๆก็จะมี เช่น การควบคุมอัตโนมัติ ระบบควบคุมเชิงตัวเลข ระบบปฏิบัติการและการควบคุมเป็นต้น สาขาถัดไปนั้นก็คือ สาขาไฟฟ้าสื่อสารหรือโทรคมนาคม เป็นสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับการสื่อสารโทรคมนาคมทุกรูปแบบ ทั้งการออกแบบวงจร อุปกรณ์การสื่อสาร การติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และระบบซ่อมบำรุง เช่น ระบบสื่อสารดาวเทียม ระบบเรดาร์ ระบบวิทยุ ระบบโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต สัญญาณดิจิตอล เส้นใยแก้วนำแสง เป็นต้น นอกจากนี้ยังต้องเข้าใจในเรื่องโครงสร้างโดยรวมกายภาพของเครือข่าย และสถาปัตยกรรมทางซอฟต์แวร์ของระบบสื่อสารอีกด้วย วิชาหลักๆก็จะมีเช่น การส่งสัญญาณโทรคมนาคม การประมวลผลสัญญาณเชิงตัวเลข การสื่อสารข้อมูลเป็นต้น สาขาถัดไปนั้นก็คือสาขาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ เป็นสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวข้องกับการออกแบบและการควบคุมวงจรไฟฟ้า ทั้งวงจรแบบอนาล็อกและดิจิตอล การทดสอบวงจรไฟฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด รวมถึงเครื่องจักรกลและยานพาหนะอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น ระบบโทรศัพท์มือถือ เครื่องยิงสัญญาณดาวเทียม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ เครื่องจักรกล รถยนต์ เครื่องบิน ยานอวกาศ และหุ่นยนต์ เป็นต้น วิชาหลักๆก็จะมีเช่น อิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรม การออกแบบวงจรดิจิทัล การวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า เป็นต้น นอกจากสาขาที่กล่าวมาขั้นต้นแล้วนั้น สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าหรือ Electrical Engineering ยังมีสาขาแยกย่อยออกไปอีกมากมาย เช่น วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมเครื่องมือวัด วิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ วิศวกรรมหุ่นยนต์ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละมหาวิทยาลัยจะจัดสรรหลักสูตรขึ้นมานั่นเอง อยากจะฝากน้องๆหลายๆคนนะครับ ตอนที่เราจะเลือกเรียนตอนแรก ตอนที่เราจะเลือกมหาลัยหรือเลือกเรียนสาขาที่จะเรียน ต้องศึกษาดูให้ดีว่าหลักสูตรที่เราจะไปเรียนนั้น มันตรงกับความต้องการเราหรือเปล่า เหมาะสมกับเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าหากเราเลือกผิดเราจะไม่สามารถกลับลำแล้วไปเริ่มใหม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าแต่ละมหาวิทยาลัยจะมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นวิศวกรรมไฟฟ้าเหมือนกันแต่หลักสูตรการเรียนการสอนรายละเอียด detail ข้างในอาจจะแตกต่างกัน ต้องฝากให้น้องๆศึกษาให้ดีก่อนที่จะเลือกลงเรียนในแต่ละมหาวิทยาลัยหรือแต่ละสาขาวิชานะครับ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าหรือ Electrical Engineering เรียนจบมาแล้วไปทำงานอะไรได้บ้าง ในวงการอุตสาหกรรมจริงๆแล้ว สาขาวิศวกรรมไฟฟ้านั้นสามารถเข้าไปทำงานได้หลากหลายในธุรกิจเลยทีเดียว ทั้งหน่วยงานรัฐบาล เอกชน และรัฐวิสาหกิจ ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศ Thai บริษัท กสท โทรคมนาคม ที โอ ที เครือข่ายมือถือต่างๆ โรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์ โรงงานอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ การเกษตร อาหาร เครื่องจักรกล ธนาคาร โรงแรม รีสอร์ท โรงพยาบาล เป็นต้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะชอบสายงานไหน และเรียนจบมาทางสายไหนนะครับ ถ้าหากจะพูดในวงการอุตสาหกรรม ก็อาจจะทำงานเป็น System Engineer Implementation Engineer Electrical Engineer Process Engineer อาร์ แอนด์ ดี Engineer Design Engineer Production Engineer Maintenance Engineer Sale Engineer Purchasing Engineer Manufacturing Engineer Quality Engineer และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับรายละเอียดการทำงานของตำแหน่งแต่ละตำแหน่งในโรงงานอุตสาหกรรมก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้ได้เลยนะครับ ต่อไปมาดูเงินเดือนเริ่มต้นของสาขาวิศวกรรมไฟฟ้ากันนะครับว่า มีอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วเด็กจบใหม่นะครับในสาขาวิศวกรรมศาสตร์แต่ละสาขาก็จะไม่หนีกันเยอะนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันไม่เยอะจะมีความใกล้เคียงกันนะครับสำหรับเงินเดือน นักศึกษาจบใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์เลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท และหากมีประสบการณ์ตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สาม ปี เงินเดือนก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท และหากมีประสบการณ์ตั้งแต่ สาม ปีถึง ห้า ปีขึ้นไปนะครับ เงินเดือนก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท ถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาท และหากมีประสบการณ์ตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไปครับ เงินเดือนก็จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่นห้าพัน บาท สำหรับวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าหรือ Electrical Engineering นั้นก็มีเปิดทำการเรียนการสอนแทบจะทุกมหาวิทยาลัยเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งมหาวิทยาลัยรัฐบาลและเอกชน ซึ่งในยุคแรกๆของประเทศ Thai นั้น ก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปด มหาวิทยาลัยที่ทำการเปิดการเรียนการสอนในยุคแรกนะครับ อันดับแรกก็จะมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายมหาวิทยาลัยที่ทำการเปิดการเรียนการสอนในสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ทั้งรัฐบาลและเอกชนยังไงน้องๆก็ลองเข้าไปศึกษาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ของแต่ละมหาลัยได้เลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคน พอจะนึกภาพของวิศวกรรมไฟฟ้าหรือ Electrical Engineering มากขึ้นหรือยังครับ ถ้าหากยังไงถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ กดแชร์ไปให้คนอื่นได้รับรู้รับชมและรับฟังด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงกดฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่อง YouTube Channel Die Casting and Engineering Knowledge Sharing ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนกดแชร์นะครับ กดแชร์ไปให้เยอะๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อที่ให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ให้คนอื่นๆนะครับ ได้รับชมรับฟังด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ